อืม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเพชรจ้าออนทัวร์คนนำทางในช่อง YouTube ครับ บรรยากาศตอนนี้หกโมงยี่สิบแปดนาทีครับ เรามาดื่มน้ำเก๊กฮวยกันนะครับ นี่ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆที่ดอยช้างครับ อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับ อื้อหือ บรรยากาศตอนนี้ครับ ฟ้าหลังฝนฮะ หลังฝนตกนะ นี่ครับ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆ เห็นไหมครับ สีตัดกันเลยนะ สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน สีขาวครับ ตอนนี้อยู่ที่ดอยช้างครับ ภาพและเสียงชัดไหมฮะ ก็ฝากไปติดตามคลิปกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ตะเวนอยู่แถวบ้านเนาะ ใครอยากให้ผมไปใช้ชีวิตในป่าอีกนะฮะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้ครับ อยู่ที่ ครัวอาคาวิวดอยช้างนะฮะ ภาพได้เสียงชัดไหมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ หกท่าน แปดท่าน สิบท่านที่เข้ามานะครับ เรามาดื่มน้ำเก๊กฮวยไกลถึงดอยช้างนะครับ นี่ฮะ อืม บรรยากาศตอนนี้สุดยอดเลยครับนี่ อืม สวัสดียามเย็นทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ดอยช้างครับ ก็ใครอยากให้ผมไปใช้ชีวิตในป่าอีกนะ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่เชียงรายนะครับ โอ้ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้ครับ สวัสดีครับ พี่ พี่ไมตรีครับ พี่ไมตรี สวัสดีครับ เรามาดื่มน้ำเก๊กฮวยกันนะฮะ วันนี้เห็นไหมครับ นะครับ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันนะฮะ จะเข้าไปใช้ชีวิตในป่า ไปค้างคืนในป่าด้วยนะครับ สักสองคืนสามวันนะฮะ ตอนนี้อยู่เชียงรายนะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านที่แม่อายเชียงใหม่นะ พอดีมีธุระมาหาเพื่อนที่ดอยช้างนะฮะ ก็ฝาก ไปติดตามคลิปกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ตะเวนอยู่แถวเชียงใหม่และเชียงรายนะฮะ ก็เร็วๆนี้ครับ จะเข้าไปใช้ชีวิตในป่าอีกรอบหนึ่งนะ สองวันหนึ่งคืน หรือว่าสามวันสองคืนนะ ก็รอติดตามชมนะครับ อ่าทุกคนที่เข้ามานะครับ นี่ครับ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะฮะ อ๋อ พี่ไมตรีขอบคุณครับ ครั้งแรกที่ดูถ่ายทอดสด ขอบพระคุณครับผม ใครที่เข้ามานะครับ <laughs> เรามาดื่มน้ำเก๊กฮวยกันนะฮะ นี่ อยู่ที่ดอยช้างครับ ฟ้าหลังฝนนะฮะ เห็นเมฆตรงนี้ไหมนี่คือเมฆกำลังลอยมานะฮะ เห็นไหม นี่คือเมฆนะครับ นี่กำลังลอยไปฝั่งนี้นะฮะ เมฆนะ อือหือ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือตัวเมืองของหมู่บ้านดอยช้างนะฮะ ตรงนี้นะ ก้อนเมฆมาฝั่งนี้ครับ ฝนตกนะกำลังจะเคลื่อนมาฝั่งนี้ครับ สุดยอดบรรยากาศครับ นี่คืออันซีนประเทศไทยนะ ใครยังไม่เคยมาดอยช้าง ดอยช้างถนนดีครับ ขึ้นง่ายครับ รถเครื่องพันสองก็ขึ้นได้สบายนะครับ นะ รถอีโคคาร์ขึ้นได้สบายครับ ไม่ต้องห่วงครับถนนดีครับ มีแคบบ้างเป็นบางช่วงฮะ ไม่ได้ยาก ใครที่เคยไปผาหมีหรือว่าผาฮีนะฮะ ยากกว่าตรงนี้นะ ตรงนี้ถนนขึ้นง่ายครับ นี่คือดอยช้าง นี่คือก้อนเมฆกำลังเคลื่อนตัวมาฝั่งขวานะครับ จากฝั่งซ้ายนะฮะ นี่ ตรงนี้นะครับ เราดื่มน้ำเก๊กฮวยกันนะฮะ ไกลถึงดอยช้างนะ พอดีมีธุระมาหาเพื่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะวันมะรืนนี้นะฮะ จะลงคลิปรีวิวทางขึ้นดอยช้างนะครับ นะ อีกสักวันสองวันนะฮะ ทำธุระแป๊บหนึ่ง ก็เลยให้มาชมบรรยากาศยามเย็นนะฮะ ตรงนี้ โอ้ บรรยากาศดีครับตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้นะ นี่ครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งพอดีนะครับ อื้อหือบรรยากาศสุดยอดครับ มาดื่มน้ำเก๊กฮวยร่วมกันนะฮะ นี่ เอ ไม่มีคอมเมนต์นะฮะ อ่า มีแต่พี่ไมตรีนะ ครับผม คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถัดจากนี้อีกสักสองถึงสามวันนะฮะ จะเข้าไปใช้ชีวิตในป่า กำลังคิดอยู่ครับว่าจะเข้าไปสองวันหนึ่งคืน หรือว่าสามวันสองคืนนะ เข้าไปใช้ชีวิตในป่าเขตชายแดนนะฮะ เขตชายแดนนะ วันนี้พอดีมาทำธุระที่ดอยช้างครับ ก็เลยมาถ่ายทอดบรรยากาศให้ได้ชมกันนะ อากาศตอนนี้โอ้โหสุดยอดครับ เออ แล้วก็จะมีรีวิวที่พักที่ดอยช้างนะฮะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะ ต่อคนต่อหัวนะครับ ไปบ้านรักไทยมายังครับ เทียบกับดอยแม่สลองเป็นไปไหนดี บ้านรัก อ่า เดี๋ยวขอพูดที่พักได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวทางขึ้นดอยช้างก่อนนะฮะ หลังจากรีวิวทางขึ้นเสร็จแล้วก็จะรีวิวที่พักที่ดอยช้างนะฮะ ของเขาเรียกว่าของราชการแล้วกันนะ ของเกษตร ของโครงการเกษตรของวาวีนะ ที่พักคืนละหัวละหนึ่งร้อยบาทนะ โอ้โห ห้องพักดีครับ มีห้องน้ำสะอาดสะอ้านครับ ใครบอกดอยช้างที่พักแพงนะ มีหลักร้อยด้วยครับ หัวละหนึ่งร้อยนะ นะครับ โอเค แล้วก็คือพี่ พี่อะไรครับเนี่ยเอ่อ ดีชาโฮมหรือฮะพี่ดีชาโฮมใช่ไหมครับ บ้านรักไทยมายัง ไทยมายังครับเทียบกับแม่สลองไปไหนดีคือคนละอย่างฮะรักไทยอยู่แม่ฮ่องสอนนะ เออมันจะขึ้นลำบากนิดนึงแต่แม่สลองอยู่เชียงรายครับขึ้นง่ายครับที่พัก อ่าเทียบกันแล้วฮะมันคนละ feel ครับบ้านรักไทยนี่คือ ถ้าอยู่ท่ามกลางหุบเขาแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำอยู่ตรงกลางถูกไหมฮะ เออแต่แม่สลองนี่คือไม่มีอ่างเก็บน้ำตรงกลางมีแต่ดอยสูงครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปช่วงนี้ก็คือจะเห็นหมอกทะเลหมอกครับอ่าถ้าเกิดไปบ้านรักไทยนี่คือจะเป็นเนินเดินเสร็จแล้วก็ระหว่างตรง ตรงกลางจะเป็นอ่างเก็บน้ำของเขานะ มันคนละอย่างครับคนละบรรยากาศครับ นะแม่สลองไม่มีอ่างเก็บน้ำมีแต่ภูเขาสูงครับทางขึ้นก็คือจะมีจุดชมวิวหลายที่นะแม่สลองนะฮะ ถ้าเป็นบ้านรักไทยนี่คือโรงแรมแล้วก็สถานที่มันมันมันคนละบรรยากาศครับ ก็ผมว่าทั้งสองที่โอเคนะฮะ แต่ที่พักก็คือบ้านรักไทยตรงแม่ฮ่องสอนคือราคาอาจจะสูงกว่านิดนึงนะแต่ที่แม่สลองนี่คือมีที่พักราคาให้เลือกหลากหลายราคาครับนะแม่สลองนะก็มีร้านกาแฟมีจุดชมวิวแล้วก็มีโรงแรมรีสอร์ทแล้วก็มี ตลาดเช้าตลาดเย็นของกลุ่มชาติพันธุ์เยอะครับแม่สลองนะก็คนละบรรยากาศครับกับที่แม่ฮ่องสอนบ้านรักไทยนะฮะ บ้านรักไทยนี่คือจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทตรงติดตรงเนินเขาไร่ชาใช่ไหมฮะแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำระหว่างกลาง มันคนละบรรยากาศครับ ดีคนละแบบครับดีคนละแบบ แต่ถ้าเกิดจะมาฝั่งเชียงรายก็มีที่เที่ยวเยอะครับเชียงรายนะ ขึ้นแม่สลองก็คือทางก็ไม่โหดมากครับถ้าขึ้นฝั่งผมมีรีวิวทางขึ้นดอยแม่สลองอีกฝั่งหนึ่งฝั่งกิ่วสไตล์นะถ้าใครที่ขับรถไม่คล่องนี่คือขึ้นฝั่งกิ่วสไตล์จะง่ายกว่านะฮะ ถ้าขึ้นฝั่งป่าซางแม่จันนี่คือจะทางโค้งหักศอกเยอะครับ นะฮะ ถ้าเกิดใครที่ขับรถไม่ชำนาญนี่คือขึ้นฝั่งกิ่วสไตล์จะดีครับ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆครับ ก็ อีกไม่กี่วันนะฮะเร็วๆนี้คือจะเข้าไปใช้ชีวิตในป่านะครับอาจจะเป็นสองวันหนึ่งคืนหรือว่าสามวันสองคืนนะฮะ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะฮะตรงนี้ บรรยากาศเห็นไหมฮะ เมฆหมอกจากฝั่งซ้ายนะฮะ จะเคลื่อนตัวมาทางขวานะสังเกตดีๆตรงนี้นะฮะหมู่บ้านตรงนี้เดี๋ยวจะโดนหมอกนี่ปกคลุมแล้วนะฮะนี่ อันนี้คือกลางเมืองอ่าดอยช้างนะฮะ สวัสดีครับพี่ณัฐินันท์ครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ดอยช้างครับจังหวัดเชียงรายฮะ มาพูดคุยกันนะครับกับบรรยากาศยามเย็นตรงนี้ มาจิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆอ้าวจะหมดซะละ เดี๋ยวให้ทีมงานมาลินนะฮะ ทีมงานครับ น้ำเก๊กฮวยหมดแล้วฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ นี่นะครับเดี๋ยวขอรินนับแก้งคุยสักนิดหนึ่งนะฮะ อืมมาแล้วครับนี่ โอ้โห สวัสดีทุกคนนะครับทักทายกันได้นะ ทักทายกันได้ครับ ตอนนี้สิบสาม สิบสี่ สิบห้าท่านครับสวัสดีครับ ที่เข้ามาชมในช่อง YouTube ครับ สวัสดียามเย็นที่ ดอยช้างครับ พี่ดิชาโฮมพูดได้กี่ภาษาครับก็ สักครู่นะครับเลอนิดนึงฮะเลอทักรักเธอนะฮะ ก็ก็มีครับก็มีอาข่าไทยใหญ่จีนยุนนานจีนกลาง ภาษาอังกฤษก็เอาตัวรอดได้ครับประมาณสี่ห้าภาษานะ ครับประมาณนี้ครับ จีนนี่คือมันมีจีนหลายแบบนะหลายภาษานะจีนนี่คือจีนแต่ว่าแยกย่อยอีกเยอะนะฮะ อย่างไทยใหญ่ก็คือมีไทยใหญ่ไทยลื้อไทยเขินไทยยองไทยแซ่บนะจีนคือมีจีนยุนนานจีนกลางจีนกวางตุ้งจีนไหหลำจีนแต้จิ๋วจีนฮกเกี้ยน นี่นะครับโอ้มีจีนเยอะครับแต่ผมพูดได้คือจีนกลางจีนยุนนาน จีนฮกเกี้ยนนี่คือพอได้ครับแต่ไม่มากครับ แล้วก็ภาษาอาข่า ผมมีเชื้อชาติพันธุ์อาข่าแล้วก็จีนนะฮะ แล้วก็ภาษาไทยใหญ่ฮะไทยใหญ่ แล้วก็ภาษาเหนือครับเหนือนี่คือเหนือเชียงใหม่นะฮะไม่ใช่เหนือเชียงรายนะฮะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนี่คือพอเอาตัวรอดได้ครับไม่ได้เก่งมากครับเวลาเดินทางไปเวียดนามไปกัมพูชานะฮะก็ต้องใช้นะฮะ ก็ใครที่เข้ามาชมตอนนี้มีสิบสี่ สิบห้าท่านนะ มีเข้าบ้างออกบ้างนะฮะก็ ฝากคลิปด้วยนะครับใครที่อยากไปเที่ยวเวียดนามกัมพูชาลาวเกินเธอผมอยากให้ดูมากเลยนะเกินเธอ คือเป็นเมืองสุดท้ายของเวียดนามที่แม่น้ำโขงไหลผ่านนะฮะ จากจีนนะจีน จีน ลาวพม่าไทยกัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะ สุดที่เวียดนามที่เมืองเกินเธอลงทะเลนะ ผมไปมาแล้วนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นทุกคนนะครับนี่น้ำเก๊กฮวยนะฮะจากดอยสูงครับดอยช้างครับ ทักทายกันนะฮะ ก็ช่วงนี้ทำคลิปอยู่แถวเชียงใหม่เชียงรายนะฮะ <coughs> คงไม่ต้องเห็นหน้าผมเนาะ <laughs> ดูบรรยากาศสวยงามกว่าเยอะครับ หมอกยามเย็น อื้อหือ โอ้ยซูมซูมซูมแรงไปนิดนึงฮะ <laughs> สักครู่นะครับ อย่าซูมให้ดูนิดนึงโอ้ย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 ซูมแรงไปนิดนึงครับ อ่านี่ครับ สวัสดียามเย็นทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง YouTube นะครับ สิบสี่ สิบห้า ท่านละ ตอนนี้หกโมงสี่สิบนาทีครับ ผมเพชรจ้าตัวคนนำทางในช่อง YouTube ครับ รายงานจากดอยช้างฮะ บรรยากาศยามเย็นนะตอนนี้นะ ฝากคลิปไปด้วยนะครับ การเอาชีวิตใช้ชีวิตในป่านะฮะ ใกล้เขตชายแดนไทยเมียนมานะ สวัสดีครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ สวัสดียามเย็นครับ น้ำแก๊กฮวยเย็นๆฮะนี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารครับ อาคาฮิลดอยช้างฮะ บรรยากาศ โอ้โห สุดยอดครับนี่ ก็ฝากคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวทางขึ้นดอยช้างนะฮะ ทางขึ้นดอยช้างนะ คือทางขึ้นง่ายถนนดีครับ ก็จะมีบางช่วงที่ทำถนนกันอยู่ ก็คือไม่ได้ไม่ได้ยากมากมายนะฮะ รถเล็กครับ เครื่องพันสองมินิ คืออีโคคาร์ก็ขึ้นได้ครับ สะดวกสบายครับ จะมีรีวิวทางขึ้นดอยช้าง แล้วก็รีวิวที่พักดอยช้างนะฮะ ราคาหลักร้อยครับ หัวละร้อยหัวละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ นะ มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะฮะ หลักร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็มีนะ แปดร้อย พันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสักไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นะครับ จะรีวิวทางขึ้นดอยช้างแล้วก็รีวิวที่พักดอยช้างนะฮะ ใครที่จะมาช่วงเทศกาลหน้าหนาวหรือมาช่วงนี้นะ โทรจองล่วงหน้าได้นะครับ รอชมคลิปนะฮะ สวัสดีครับพี่คณิษฐาหวันโทนนะครับ สวัสดีค่ะอร่อยไหมนำเก็กห้วย พี่คณิษฐานี่คือคนสุราษฎร์นะครับ <laughs> นะ ร่อยจังหู้ครับร่อยจังหู้ กลิ่นไม้ครับกลิ่นไม้ น้ำเก๊กฮวยครับ อือหือ ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวขอสักอีกห้านาทีนะฮะขออีกห้านาทีนะฮะ ให้ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ยี่สิบท่านครับที่เข้ามาในช่อง YouTube นะฮะ เมื่อสักครู่นี้คือเกินยี่สิบแล้วนะ เอ๊ะวันนั้นผมไปดอยแม่สลองนะ ไปไลฟ์สดไปดอยแม่สลอง คนดูเป็นร้อยนะ วันนี้อยู่ดอยช้างครับ ช่วงนี้ชีวิตติดดอยครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาชมนะฮะ ที่ดอยช้างครับ นะครับมาทำธุระที่ดอยช้างฮะแล้วก็มาดื่มน้ำเก๊กฮวยกับบรรยากาศเย็นๆนะฮะ ไม่กินนะครับกลัวอ้วนลงพุงใช่ไหมฮะ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ออกกำลังได้ครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามานะฮะตอนนี้อยู่ที่ดอยช้างครับ อยู่ที่อาคาฮิลดอยช้างฮะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะฮะนี่ ที่เห็นหมู่บ้านข้างหน้านี่คือเป็นหมู่บ้านดอยช้างนะฮะใจกลางหมู่บ้านนะครับ บรรยากาศสุดยอดครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับอีกไม่กี่วันนะจะใช้ชีวิตในป่ากันนะครับอาจจะเป็นสองวันหนึ่งคืนหรือว่าสามวันสองคืนนะ ก็ฝากคลิปด้วยนะครับ แล้วก็รีวิวรีวิวทางขึ้นดอยช้างนะฮะ แล้วก็ที่พักดอยช้างนะ ทางขึ้นสะดวกสบายครับรถอีโคคาร์ขึ้นได้ครับขึ้นพันสองขึ้นสบายครับ ไม่ต้องห่วงฮะ ไทยเที่ยวไทยช่วงนี้นะครับ ฝากด้วยฮะดอยช้างนะครับ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับอยากให้ ใครที่มาดอยช้างนี่อยากให้มาพักสักคืนหรือสองคืนคืนนึงก็ได้อะนะบรรยากาศดีมากครับรอชมบรรยากาศในช่อง YouTube แล้วกันนะฮะ ตอนนี้คือรายงานจาก ร้าน อาคาฮิลเอ้ยใช่ไหม อาคาฮิลดอยช้างครับ นี่ บรรยากาศแบบนี้เลยฮะอาคาฮิลดอยช้างนะบรรยากาศนี้ฮะนี่ยามเย็นนะฮะสัก คืออยากให้มานั่งร้านอาหารนี่คืออยากให้สักประมาณสักห้าโมงครึ่งนะ ออกมาหาออกมานั่งกันนะฮะได้บรรยากาศแบบนี้นะฮะ พี่หน้าฮักจักหน่อยนึงกาแฟ ถุงหนึ่งโอ้โหกาแฟดอยช้างใช่ไหมฮะ ตอนนี้จัดเก๊กฮวยไปก่อนครับพี่หน้าฮักครับนี่เก๊กฮวยนะ <laughs> เอาเก๊กฮวยไปก่อนนะครับ <laughs> และเร็วๆนี้ครับเอ่อ จะมีเพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ชื่อดังจะมาหาผมนะ <laughs> รอดูแล้วกันว่าเป็นใครนะฮะ อ่าครับ เดี๋ยวขอสักสองนาทีนะฮะ กาแฟดอยช้างใช่ไหมครับนี่กาแฟดอยช้างถ้าอยากกินของดีต้องมากินถึงที่ครับ ดอยช้างครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ร้านกาแฟมีเยอะมากครับแล้วก็ที่พักแล้วก็ร้านอาหารนะ บรรยากาศแบบนี้เลยฮะนี่ตอนนี้นะ โอ้โหบรรยากาศยามเย็นอ่ะเดี๋ยวครับสักนิดนึงนะครับนี่ฝั่งนี้ครับ นี่คือภูเขานะฮะนี่ฮะ อืม ครับนี่บรรยากาศสุดยอดครับ เรอเรอเรอ เรอจากเรอจากน้ำเก็บหวยนะครับน้ำเก็บหวยครับนี่ อืมนี่ครับ โอ้สุดยอดครับนี่บรรยากาศ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะฮะ อือหือ สวัสดีครับเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งนาทีนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูอาหารนะครับ ให้ดูอาหารนิดนึงเดี๋ยวผมจะลาไปด้วยกันให้ชมอาหารนะครับนี่ โอ้โหบรรยากาศตรงนี้เห็นไหม อือหือ นี่ครับมากับทีมงานนะฮะ <laughs> นี่คืออาหารที่เราสั่งไปนะครับอืมน่ากินครับนี่ อือหือ นี่ครับ ก็เป็นอะไรเอ่ยอ่ะ รับรองรสชาติเด็ดแน่นอนครับ อืม อีกสักนิดหนึ่งนะฮะก็จะลากันไปนะครับ ก็ฝากคลิปกันด้วยนะครับการใช้ชีวิต ในป่านะ อีกไม่กี่วันนะครับจะเข้าป่าแต่ว่าเข้าป่าครั้งนี้คือจะไปใช้ชีวิตในป่านะครับ ก็จะเข้าไป กำลังคุยกับทีมงานอยู่นะครับว่าจะเข้าไปสองวันหนึ่งคืนหรือว่าสามวันสองคืนดีนะ ก็รอชมคลิปนะครับในช่อง YouTube นะ แล้วก็ วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะอัพคลิปทางรีวิวทางขึ้นดอยช้างฮะแล้วก็ที่พักดอยช้างครับ พี่อะไรครับเนี่ยอากาศดีครับ พี่พัสวงศ์ใช่ไหมครับ เอ่อภาษาอังกฤษเนาะ <laughs> ครับอากาศดีครับอากาศดีครับ ตอนนี้ฟ้าหลังฝนฮะ ครับก็เร็วๆนี้นะอีกไม่กี่วันครับจะเข้าป่าอีกรอบหนึ่งครับแต่คราวนี้คือไม่ใช่ว่าไปกลับนะฮะอาจจะไปใช้ชีวิตสองวันหนึ่งคืนหรือว่าสามวันสองคืนนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฮะเข้ามากดติดตามกด subscribe ในช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ทานข้าวพร้อมกับบรรยากาศยามเย็นและก็น้ำเก๊กฮวยขนาดนี้ครับ ขอบพระคุณฮะจากใจจริงสำหรับคนที่เข้ามาชมจริง ๆ นะฮะ รักทุกคนครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ